อันนี้สิห่อข้าวสาก ไปยายให้แม่โฆษก เพิ่นอยากตั้งแต่ของส้มๆ ก็ต้องเอาแต่ของส้มๆ เปรี้ยวๆ ไปให้เพิ่นกิน ของหวานๆ ของส้มๆ
เพิ่นกำลังสิตั้งท้อง
เพิ่นกำลังสิตั้งท้อง แม่โฆษก อยู่นาเฮาน่ะ ไปยาย
เดี๋ยวนี้ก็กำลังใส่ปุ๋ย บาดนี้ก็
เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิใส่ปุ๋ยให้
วางอยู่ ลูกหลานก็วางอยู่
บาดนี้แม่ เฮาเอาข้าวสากไปยาย เพิ่นก็สิตั้งท้องพอดี
สับเติมเลย
เพิ่นก็สิงามซั่นตั๊ว ได้เกี่ยวข้าวก็สิงาม แม่โฆษก นี่จั่งใดคือว่าเข้าคักแท้ บ่เข้าคักบ่เข้าแน่ อยากกินหมากส้มหมากแฉว ยาใส่ เอาพลูใส่ เพิ่นเคี้ยวหมาก เอากีบหมาก เอาแก่นคูน เอาบักหมากใส่ในนี้ พลู ของอยากของกิน มันแก้ว ส้มเขียวหวาน กล้วย ซั่นตั๊ว แม่โฆษก เห็นบ่ บาดนี้ก็เอาไปยายซั่นตั๊ว เอาไปวัด 10 อันนะคะ บ่ได้เอาอันถุงยางเด้ เอาใส่ใบตองเด้ ใส่ เขาเจ้าบ้านอื่น เขาเจ้าใส่ถุงยางดี เขาเจ้าบ่มีใบตองคือบ้านเฮา
บ้านเฮาเอาโบราณมาติด
บ้านเฮาโบราณ เฮ็ดคือโบราณ โบราณเพิ่นพาเฮ็ด พ่อแม่พาเฮ็ดแบบนี้
เห็นโทรศัพท์อยู่นำหมู่นี้บ่
บ่
บ่ได้ลักเอาใส่ข้าวสากแล้วบ่
บ่ได้ลักเอาห่อข้าวสากดอก โทรศัพท์ก็ได้ จักว่าอยู่ไส ลักใส่อยู่บุวะ
บ่เอาไปให้แม่โฆษกบ่
เพิ่นเอาไปให้แม่โฆษกเล่นบุ แม่โฆษกสิเล่นคือใดบุ เพิ่นสิไปเบิ่งหนัง ยามเพิ่นว่างๆ โอ้ย เว้ามาน้ำลายออก นี่บักส้ม บักแสว บักส้มโอ บักเงาะ กล้วยสุก เอาใส่ ข้าวน้ำซ้ำปลา ใส่ให้เพิ่นไปกินตั่ว ห่อข้าวสาก เห็นบ่นี่ ส้มเขียวหวาน อ้าว ลืมเอาบักกอกน้ำมา เฒ่า เฒ่า เอาบักกอกน้ำมาให้ข่อยแหน่เฒ่า ไปไสน้อเฒ่านี่ คือบ่ได้ยินน้อ เอิ้นนี่น้อ คือเฮ็ดหูทวนลมแท้วะ ไปไสน้อ พ่อใหญ่นี่ เอิ้นหาคือบ่เห็นวะ เฒ่า โอ้ย เป็นจั่งซั้น เห็นบ่นี่ ห่อแล้วแล้ว มื้ออื่นก็สิเอาไปให้พระเพิ่นสวด ห่อข้าวสากนี่แหละเขาเอิ้น ข้าวกระยาสารท โอ้ย หิวข้าวเด้ อ้าว ลืมตัวนี้ ลืมข้าวตอกแตก